พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะบอสบอยโพสต์ร่ายยาวอัปเดตเรื่องราวแฟนคลับถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่เอารูปวงลงทำไมถึงไม่อัปเดตวงเลย กับวงหมอรำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะ จนทางล่าสุดนะคะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาบอสบอยศิริชัยได้มีการโพสต์ร่ายยาวถึงประเด็นในเรื่องราวในวันนี้ว่าโอ้โห ผมเนี่ยมีภารกิจหลากหลาย ผมบอยศิริชัยแยกร่างไม่ได้นะครับทุกคนครับในการอัปเดตในการให้ทุกคนได้ติดตามนะว่าวันนี้ทำอันนี้ วันนี้คิวงานวงหมอลำเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ จนทางเมื่อเช้าออกมาโพสต์ร่ายยาวเดี๋ยวเราจะอาสาอ่านได้ฟังกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านหรือว่าใครอ่านแล้วก็สามารถดูอีกครั้งได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะเนาะก่อนอื่นค่ะทางบอสบอยศิริชัยได้มีการโพสต์นะคะ ทางเพจหมอรำบอยศิริชัยหมอรำใจเกินร้อยค่ะ พร้อมกับบอกว่าเรื่องงานผมไม่เคยนิ่งนอนใจครับ ช่วงนี้ผู้ติดตามจะเห็นว่าผมทำภารกิจครอบครัว และเตรียมย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่ และทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ ทั้งโรงแรมทั้ง ทุกอย่างนะคะ ทุกเรื่องราวอะทุกบ้านโรงแรมอะก็คือช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่กำลังเก็บงานอยู่ ห้องประชุมคาเฟ่ในขณะเดียวกันงานวงก็กำลังจะปิดฤดูกาลหลายคนน่ะเป็นห่วงว่าทำไมไม่อัปเดตงานวงบ้าง ผมจะเรียนทุกคนแบบนี้ว่าบอยศิริชัยมีคนเดียวครับ แยกร่างไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องวงนี้ผมมีแผนที่ผมจัดการไว้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ลงมาค่ะ บอกว่าภาพหรือคลิปในสื่อที่แสดงให้ทุกท่านเห็นเป็นเพียง 20% เท่านั้นของการใช้ชีวิตผมในแต่ละวัน พร้อมบอกว่า 1. งานฉากเราทำสำเร็จตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมอันนี้คือเรียบร้อย 2. งานชุดเราเริ่มทำชุดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ได้มากกว่า 50% เรื่องชุดการแสดงไม่ต้องห่วงครับ เราจะเต็มทุกปีใหม่ทุกปี ปีนี้ก็ยังคงมาตรฐานและความหลากหลายอย่างที่จะให้ทุกท่านนะคะ ได้ว้าวกันอย่างแน่นอนครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ 3 ค่ะ งานบุคลากรทุกฝ่ายทุกส่วนทุกฝ่ายยังครบครันนะคะพี่น้องคะทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง เรายังอยู่ครบ ซึ่งก็มากพอตามมาตรฐานและพิเศษในปีนี้คือมีเพิ่มเติมคือศิลปินหน้าใหม่หลายคน เดี๋ยวจะมาทยอยเปิดตัวครับ ยังไม่ถึงเวลาเฉลย โอ้โห อันดับที่ 4 พี่น้องคะต่อมาค่ะบอกว่างานซ่อมบำรุงเวทีต้องปิดฤดูกาลก่อนครับ ต้องมีการปรับโครงสร้างเวทีใหม่ให้มีมิติ ผมได้ปรึกษาประชุมกับทีมไว้แล้วครับ รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ไม่ธรรมดาค่ะ 5 ค่ะ งานแสงสีเสียงโปรดักชันถ้าหากท่านติดตามผลงานของเราจะเห็นได้ว่าเรานั้นพัฒนาและเทคโนโลยีมาใหม่อัพใหม่เสมอนะคะ เพิ่มเติมในทุกๆปี และฤดูกาลใหม่นี้ก็เช่นเดียวกันครับกับฤดูกาลหน้ารับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ และสุดท้ายค่ะ 6 บอกว่า งานซ้อมโชว์ใหม่ต้องทีมงานกระป๋อดีไซน์จัดสรรให้เหมือนเดิม แผนการซ้อมไทม์ไลน์ตรงเวลาได้ประชุมวางแผนเตรียมงานไว้เป็นเรียบร้อยแล้วครับ#1ทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย #บอยศิริชัย #หมอลำใจเกินร้อยนั่นเองพี่น้องขาเนาะทุกคนจะเป็นห่วงว่าทำไมบอสบอยไม่อัปเดตให้เห็นหน่อยว่าคิวงานมันเป็นยังไงแฟนคลับเป็นห่วงอยากเห็นเรื่องราวในการอัปเดตทางวงบ้างเพราะว่าทุกคนเห็นกันในการที่ว่าบอสบอยจะแบบไปซื้อของเข้าบ้านเนาะไปนั่นไปนี่อาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ก็นั่นแหละพี่น้องคะบอสบอยคือทุกอย่างนะคะครบครันแล้วทุกอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะทุกอย่างแบบมัน perfect แล้วเตรียมเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องคะเนาะกับเรื่องราวนี้แล้วเราเชื่อว่าพี่น้องคะโอ้ยฤดูกาลปีหน้าน่ะคงไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าปีนี้ก็คือฉ่ำมงแล้วปีนี้คือกินขาดแล้วก็ต้องรอดูปีหน้าค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะพี่น้องเนาะกะลองติดตามเบิ่งตอนต่อไปนะคะแล้วทีนี้เนาะมารับชมคอมเมนต์บ้างแฟนคลับโอ้โหคอมเมนต์มากมายบางคนก็แชร์ไว้ยังไม่อ่านก็มีหลากหลายเหมือนกันแล้วก็บอสบอยค่ะออกมาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าใครอ่านจบทุกบรรทัดขอให้รวยแบบไม่มีสิ้นสุดนะครับรวยแล้วรวยอีกทำอะไรก็ขอให้สำเร็จมีคนสนับสนุนเจอคนที่จริงใจนะจ๊ะใครอ่านไม่จบขอให้จุดๆๆนะจ๊ะอันนี้คือแฟนคลับหลายคนก็เป็นกำลังใจให้ค่ะบอสนะคะสู้ๆนะคะเป็นบอสคือแบบว่า เป็นแบบอย่างให้กับบุคลากรเป็นแบบอย่างให้กับทุกๆคนในการที่ เราเป็นผู้บริหารนะเราต้องให้ FC เรา บุคลากรในวงเราแบบนี้ๆนะคือแบบเพิ่นจัดสรรเพิ่นมีแผนมีกรอบไปนะคะพี่น้องค่ะเนาะว่าอันนี้ควรเริ่มแล้วอันนี้ควรทำอันนี้อย่างเช่นโครงสร้างเนี่ยก็คือขอให้จบปีฤดูกาลก่อนค่อยมาดูว่าอะไรมันยังคงปรับอะไรยังคงเปลี่ยนก็ต้องดูต่อไปนะคะพี่น้องเนาะเนี่ยแฟนคลับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงด้านบุคลากรน้อยงานก็ย่อมสบายกว่าวงที่เปลี่ยนแปลงเยอะงานเริ่มใหม่ อีหยังกะซางแซ่ไว้ก่อนค่ะจังมาอ่านแฟนคลับบอกค่ะชื่นชมนะคะสนับสนุนค่ะบอสบอยแต่ที่สำคัญคือต้องดูแลสุขภาพควบคู่กันไปนะคะบอสติดตามค่ะจะรู้ว่าทำงานมากมายตั้งแต่ตื่นนอนเรารักครอบครัวนี้มากๆเลย เนี่ยคนจ้างบ่เคยติคนติบ่เคยจ้างประมาณนี้คือมีทุกวงค่ะในการที่ว่าติบ่ติเนี่ยมีทุกวงนะคะอ่านทุกคำเลยจ้ารอดู สนับสนุนปีที่ 10 เหมือนทุกๆ ปีที่ผ่านมาค่ะ วางแผนจัดสรรมีขั้นตอนคือบ้านฮัก AB คือแอนบอยบอยแอนนี่แหละ อ่านจบทุกบรรทัดเลยงานวางแผนของน้องเป็นระบบมาก แผนงานดีมาก วัดจากผลงานและความสำเร็จทุกๆ ด้านนับถือใจจริงๆครับบอสบอยศิริชัยก็ทุกคนลองไปอ่านดูเนาะกับคอมเมนต์หลากหลายมาก แฟนคลับก็นี่แหละพี่น้องค่ะอ่านจบแล้วค่ะอ่านจบแล้ว ชื่นชมชื่นชอบมากนี่แหละบอสของเรา อันนี้คือแฟนคลับบอกว่าละเอียดและใส่ใจทุกอย่างจริงๆ นี่แหละคนทำงานของจริงที่เป็นคนที่มีบทบาทเป็นผู้นำที่หลายคนอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่บอยศิริชัยทำได้ และดีที่สุดขอชื่นชมจากที่ติดตามมาแบบเงียบๆตั้งแต่จีบน้องแอนใหม่ๆ จนตอนนี้มีลูกสาวน้องแฝดค่ะน่ารักมากๆเลย ครอบครัวโพธิสายนั่นเองค่ะ ทุกคนจะรู้ว่าตั้งแต่จีบกันใหม่ๆเนาะจนมาถึงเป็นคู่จิ้นคู่จิ้นคู่จริงนะคะจนถึงตอนนี้คือมีน้องเพชรน้องพลอยที่คอยแบบว่า เป็นสายใยให้กันเนาะแล้วก็ทุกคนก็ต่างตกหลุมรักเด็กสองคนนี้อย่างมากๆเลยอย่างเช่นเรานี่คือแบบโอ้โหติดตามทุกวันค่ะ กับน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็ครอบครัวโพธิสายได้เบิงได้เห็นซุมื้อก็มีความสุขไปนำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะลางคนก็โอ้ยคือจังว่าแหละเนาะมันก็มีดราม่าบ้างไม่ดราม่าบ้างแต่ละครั้งแต่ละข่าวก็นี่แหละคนจะดังคนจะปังแล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะเนาะก็มีคนรักคนเกลียดเป็นธรรมดาค่ะกับเรื่องราวนี้ที่สำคัญโฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่าเนาะในการที่จะคอยเสพข่าวศิลปิน รักศิลปิน support ศิลปิน ก็นี่แหละพี่น้องค่ะลองไปติดตามลองไปรับชมกันแฟนคลับก็เยอะแยะมากมายค่ะออกมาคอมเมนต์ในเรื่องราวนี้เนาะอันนี้คือบอสบอยศิริชัยบอกว่า อย่าลืมมาปิดฤดูกาลวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ ถ้าใครมาไม่ได้อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะครับ อันนี้คือเป็นข้อความจากทางบอสบอยวันที่ 8 นี้นะคะพี่น้องค่ะ ปิดวงฤดูกาลเนาะใครอยู่ใกล้ก็ไปดูได้ไปให้กำลังใจได้ ถ้าใครอยู่ไกลไปไม่ได้ก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะคะ พี่น้องค่ะเนาะกับเรื่องราวนี้นะคะสำหรับวันนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปกันค่ะ